วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
สถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์
ลุกขึ้นเถิดพี่น้องไทย อย่าให้ชีวิตสูญเปล่า
เราอยู่ร่มเย็นเป็นสุขมาจนถึงวันนี้ เพราะบรรพบุรุษเสียสละแลกเลือดเนื้อเพื่อความเป็นไทย เราควรตระหนัก กว่าจะมาเป็นไทย
ทุกท่าน รายการกว่าจะมาเป็นไทยวันนี้นะครับก็ประจำวันอาทิตย์ที่สี่มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดผมศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธีรพัฒน์ tserirangsan ดำเนินรายการนะครับ รายการในวันนี้นะครับก็เป็นรายการสดนะครับท่านผู้ฟัง <coughs> ผม โทรศัพท์จาก ที่บ้านนี่นะครับมาที่ห้องส่งของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด เมกะเฮิรตซ์ นะครับ รายการนี้มีเป็นประจำ ทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกานะครับเมื่อวานนี้ผมได้ เล่าถึงเรื่องของไทยกับพม่านี่นะครับซึ่ง หลังรัชกาลของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนี่นะครับ เหตุการณ์ที่สำคัญสำคัญ ก็ มีไม่มากนักนะครับแต่พอมาใน ยุคของ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศก็ดีนะครับแล้วก็ไปถึง พระเจ้าท้ายสระก็ดีเนี่ยก็เริ่มที่จะมี ความ เปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ไปนะครับ ในสถานการณ์ของพม่านี่นะครับท่านผู้ฟังครับก็คือว่า เเมื่อพระเจ้าอังวะมหาธรรมราชาธิบดีเนี่ย ได้เสวยราชมาได้ประมาณห้าปีด้วยกันพอถึงปี มะเสงพุทธศักราช สองพันสองร้อยแปดสิบ เนี่ย พวกเขาเรียกพวกกระแสเมืองมณีปุระนี่นะครับก็กำเริบครับลงมาปล้นหัวเมืองพม่าข้างฝ่ายเหนือ พระเจ้าอังวะนี่นะครับก็ให้ไปปราบปรามนะครับ กองทัพพม่า ก็ไปแพ้พวกกระแสเนี่ยหลายครั้งด้วยกัน ไม่สามารถจะปราบปรามได้ กิตติศัพท์ก็เลื่องลือลงมาถึงเมืองหงสาวดี มังสาอ่องพม่าซึ่งซึ่งเป็นเจ้าเมืองหงสาวดีนี่นะครับซึ่ง พระเจ้าอังวะนี่ ทรงแต่งตั้งให้ไปเป็นเจ้าเมืองหงสาวดีเนี่ยก็เห็นว่า พระเจ้าอังวะเสื่อมสิ้นเดชานุภาพนะครับก็คิดที่จะเป็นกบฏแข็งเมือง หมายจะตั้งตัวเป็นใหญ่ขึ้นในรามัญประเทศครับ โดยมีพวกมอญเนี่ยเข้ามาเข้าร่วมด้วยเป็นพวกนี่นะครับจำนวนหนึ่งเนี่ย แต่ที่รังเกียจว่ามังสาอ่องเป็นพม่าเนี่ยไม่เข้าด้วยนั้นก็โดยมากนะครับ พม่าเจ้าเมืองสี่เหลี่ยมซึ่งอยู่ในมณฑลหงสาวดีก็ยังซื่อตรงต่อพระเจ้าอังวะเนี่ย ก็ไม่ยอมเข้าด้วยกับมังสาอ่อง มังสาอ่องก็เกณฑ์กองทัพจะยกไปตีเมืองสี่เหลี่ยม พวกมอญที่ไม่เป็นใจด้วยก็พากันหลบหนีเสีย มังสาอ่องขัดใจ ก็ให้จับกุมเอาบุตรภรรยามาเป็นตัวจำนำ พวกมอญก็จึงพากันกำเริบขึ้นแล้วจับตัวมังสาอ่องได้เนี่ยครับก็ฆ่าเสีย ฝ่ายพระเจ้าอังวะเมื่อทราบว่ามังสาอ่องเป็นกบฏเนี่ย ก็ส่งมังเรกยอข้องเนี่ยนะครับเป็นแม่ทัพถือพล ห้าพัน คนเนี่ยยกลงมาปราบปราม กองทัพพม่าก็ลงมาถึงเมืองหงสาวดีเมื่อพวกมอญเนี่ยได้สังหารมังสาอ่องเสียแล้วครับ พวกมอญก็มีความชอบครับนะเขามีความชอบก็ยอมอ่อนน้อมต่อพม่าดังแต่ก่อน ก็ส่งบุตรภรรยาของมังสาอ่องที่ได้จับไว้ให้แก่แม่ทัพพม่าแม่ทัพพม่า จึงให้เจ้าเมืองสี่เหลี่ยมผู้ซึ่งไม่ยอมเข้าด้วยกับมังสาอ่องนี่นะครับ มารั้งราชการมณฑลอยู่ที่เมืองหงสาวดีแล้วก็เลิกกองทัพกลับไปเมืองอังวะ เจ้าเมืองสี่เหลี่ยมก็เลยมาอยู่ที่เมืองหงสาวดีนะครับ ก็จะหาความดีความชอบเพิ่มเติมนะครับก็ให้เที่ยวสืบสวนจับกุมมอญ ที่ไปเข้ากับมังสาอ่องต่อไป พวกมอญ เมื่อถูกเจ้าเมืองใหม่ นะครับ จับกุมอีกก็โกรธแค้นพม่าก็พากันกำเริบขึ้นมาอีก ก็เลยจับเจ้าเมืองสี่เหลี่ยมที่มาว่าการเมืองหงสาวดีนี่ฆ่าเสียอีกคนหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็รู้ตัวว่าพม่าเนี่ยก็คงจะยกกองทัพลงมาปราบปรามอีก ถ้าไม่ระวังรักษาตัวให้ดีก็คงจะป่นปี้ พวกมอญเมืองหงสาวดีนี่จึงคิดอ่านที่จะรวบรวมกันเตรียมจะต่อสู้พม่านี่ตั้งแต่โบราณโบราณนะครับต้องมาฟังว่าพม่ากับมอญนี่ไม่ค่อยจะถูกกัน นะครับรบราฆ่าฟันกันในประวัติศาสตร์ก็มีความเป็นมาแต่ยาวนานทีเดียวนะครับ คราวนี้ขณะนั้นเนี่ยนะครับก็มีพระภิกษุอยู่รูปหนึ่งครับชื่อว่าสลา เป็นชนชาติไทยใหญ่ครับ ก็มาบวชอยู่ที่ วัดบ้านอเวงในแขวงเมืองหงสาวดี แล้วก็มี วิชาอาคมมากทีเดียวครับ พวกสานุศิษย์ก็นิยมว่าเป็นผู้มีบุญ คุณวิเศษของพระสล่านี้ก็เลื่องลือ แพร่หลายว่ามีอิทธิฤทธิ์นะครับแล้วก็อยู่คงกระพันชาตรี นะครับพวกกรรมการเมือง เอ่อของพวกมอญนี่นะครับของเมืองหงสาวดีเนี่ย กำลังแสวงหาผู้ซึ่งจะเป็น หัวหน้านี่นะครับมาช่วยคิดต่อสู้พม่า พอครั้นรู้ข่าวคุณวิเศษของพระสล่าเนี่ย ก็ให้สืบสวนต่อไปก็ได้ความว่าเป็นบุตรของเจ้าเมืองผู้กามในอดีตนี่นะครับ และเป็นอาของพระเจ้าองวะองค์ก่อน ซึ่งเป็นขบฏแล้วก็หลบหนีหายสาบสูญไปเนี่ย พวกมอญก็มีความยินดีก็พากันไปวิงวอนพระสล่าเนี่ยให้ลาสิกขาบท แล้วก็เชิญมาว่าราชการเมืองหงสาวดี ก็ขนานนามว่าสมิงทอนะครับท่านฟังสมิงทอนี่ก็ถือว่า ใน หนังสือพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขากับฉบับกรมสมเด็จพระปรมานุชิตไม่ไม่ค่อยจะต้องตรงกันนะครับ แต่ว่าฉบับของกรมสมเด็จพระปรมานุชิตนี่ก็ยุติต้องตรงกับพงศาวดารพม่าเพราะฉะนั้นก็ถือ เอาขนานนามว่าสมิงทอนี่นะครับ ก็ต่อมาในไม่ช้านะครับกองทัพซึ่งพระเจ้าองค์วะก็ส่งลงมาปราบปรามก็ลงมาถึง นะครับสมิงทอเป็นหัวหน้าก็รบพุ่งพม่านะครับสามารถเอาชนะพม่าได้ พวกพม่าก็พ่ายแพ้ไปนะครับ นี่พวกมอญ ก็เห็นเป็นประจักษ์ว่าบุญญาพินิหารของสมิงทอเนี่ย ก็เลยเชิญ ให้ราชาภิเษกเป็นพระเจ้าหงสาวดีเฉลยครับ ที่กิตติศัพท์ทราบถึงหัวเมืองใหญ่น้อยทั้งปวงก็พากันมาอ่อนน้อมยอมเข้าด้วยกับสมิงทอเป็นอันมากนะครับ เพราะว่าสมิงทอเนี่ยนะครับ ก็เป็นมอญนี่นะครับแล้วก็เมืองหงสาวดีนี่ก็เป็น เมืองหลวงของมอญมาตั้งแต่อดีตแล้วนะครับท่านผู้ฟังเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อได้ตัวหัวหน้าที่เป็นเรียกว่ามีบุญญา อภินิหารในต่างๆเนี่ยสามารถเอาชนะกองทัพพม่าได้ด้วยนี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมาเข้าด้วยกับสมิงทอเป็นอันมากสมิงทอก็จึงตั้งขุนนางกรมช้างคนหนึ่งซึ่งเป็นหัวหน้า ในพวกเนี่ยได้ไปเชื้อเชิญมาครองเมืองเนี่ยแล้วก็ยกลูกสาวให้เป็นภรรยาด้วยนั้นเนี่ย ให้ เป็นที่พระยาทละครับตำแหน่งอัครมหาเสนาบดี แล้วก็มีราชสารเนี่ยเข้ามายัง กรุงศรีอยุธยาและเมืองเชียงใหม่ ว่าเดี๋ยวนี้ราชวงศ์ของพระเจ้าหงสาวดีแต่ปางก่อนเนี่ยนะครับกลับ ได้ครอบครองเมืองหงสาวดีเนี่ย แล้วก็ตั้งรามัญประเทศเป็นอิสระอย่างเดิมแล้วนะครับ พระเจ้าหงสาวดีก็ใคร่จะมีพระราชไมตรีกับกรุงศรีอยุธยาแล้วก็เมืองเชียงใหม่ให้เป็นทองแผ่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็ขอราชธิดา ไปอภิเษกเป็นมเหสีจะได้เป็นสัมพันธมิตรกันสืบไปภายหน้านะครับ อันนี้เรียกว่า สมิงทอพอได้เป็นใหญ่เป็นโตนี่นะครับก็คิดการใหญ่ทีเดียวนะครับท่านผู้ฟังจะขอ พระราชธิดาของ ของพระมหากษัตริย์ไทยนี่นะครับซึ่งครองกรุงศรีอยุธยาอยู่นี่นะครับ ก็คือในสมัยนั้นก็คือสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนี่นะครับสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ก็ทรงขัดเคืองครับ ก็ไม่ได้ตอบราชสารสมิงทอนะครับ แต่พระพระยาเชียงใหม่ ซึ่งเพิ่งตั้งตัวเป็นอิสระมาไม่ช้านัก ก็นิยมฮะนิยม ยศถาบรรดาศักดิ์ของพระเจ้าหงสาวดีเนี่ยก็เลยยอมยกธิดา อันมีนามว่านางสะอิ่งทิพย์ครับให้ไปอภิเษกเป็นมเหสีของสมิงทอ โดยประสงค์จะเป็นไมตรีกับเมืองหงสาวดีสืบไป ขณะเมื่อพวกมอญพากันแข็งเมืองขึ้นครั้งนั้นเนี่ยนะครับ ก็มีขุนนางพม่าซึ่งเป็น เทศาภิบาลบังคับบัญชาหัวเมืองมอญตอนใต้อยู่ณเมืองมอตมะนะครับชื่อว่า นักวารุตองนะครับ กับอีกคนหนึ่งเป็นปลัดมณฑลเนี่ยนะครับชื่อว่ามังมังราจอ นะครับมังราจอสู่ครับ เป็นปลัดมณฑลเนี่ย ก็เห็นว่าเหลือกำลังที่จะปราบปรามพวกมอญได้แล้วเนี่ย คราวนี้จะหนีกลับไปขึ้นไปเมืองอังวะก็ไปไม่ได้ ด้วยจะต้องผ่านหัวเมืองมอญซึ่งเป็นขบฏไปหลายเมือง จะอยู่ที่เมืองมอตมะนี่นะครับก็กลัวพวกมอญจะฆ่าเสีย จึงชวนกันอพยพครอบครัวและสมัครพรรคพวกรวมคนได้ประมาณสามร้อยคนเนี่ย ลงเรือหนีมายังเมืองตะนาวศรีแล้วไปบอกแก่เจ้าเมืองกรมการว่าจะมาขอเข้าพึ่งพระบารมีอยู่ในกรุงศรีอยุธยานะครับ หัวเมืองก็มีใบบอกเข้ามากราบทูลพระเจ้าบรมโกศพระเจ้าบรมโกศก็โปรดให้รับพวกพม่านี่นะครับเข้ามายังกรุงศรีอยุธยาแล้วก็พระราชทาน ที่ให้ตั้งบ้านเรือนอยู่ใกล้กับวัดมนเทียนนะครับแล้วก็ทรงทำนุบำรุงให้มี ความสุขทั่วกัน ความนั้นก็ทราบไปถึงพระเจ้าอังวะนะครับ พระเจ้าอังวะก็จึงแต่งทูตานุทูตให้เชิญพระราชสารกับเครื่องราชบรรณาการ เข้ามายังกรุงศรีอยุธยาครับเมื่อปีชวดพุทธศักราช สองพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด ก็คือให้มา ขอบพระคุณนะครับพระพระเจ้าบรมโกศที่ได้ทรงทำนุบำรุงข้าราชการพม่าซึ่งหนีภัยมาพึ่งพระบารมีเนี่ย แต่ที่พระเจ้าอังวะให้ทูตมาเมืองไทยครั้งนั้นนี่นะครับ ก็หาใช่ว่าจะมาขอบพระคุณแต่อย่างเดียวไม่มีหลักฐานที่จะพึงเห็นได้ทั้งในพงศาวดารพม่าและก็ในหนังสือพระราชพงศาวดารของไทยนี่นะครับว่าพม่าก็ประสงค์จะชวนให้ไทยเนี่ย ช่วยไปปราบปรามพวกมอญนั่นเองครับ ถ้าไม่ได้ถึงอย่างนั้นก็เพียงให้ไทยอยู่เป็นกลางครับอย่าให้ไปช่วยอุดหนุนมอญดังแต่ก่อนนะครับอันนี้ก็ถือคือเป็นเรื่องกุศโลบายทางทางการทูตนะครับ ว่าพม่าก็คงไม่ได้มาขอบคุณไทย เพียงอย่างเดียวก็คือจะมาชวนไทยไปปราบมอญนะครับหรืออย่างดีก็ให้ไทยวางตัวเป็นกลางอย่าไป อย่าไปช่วยสนับสนุนมอญนะครับ ที่แท้ความหลังข้างหลังนี้ก็เป็นมูลเหตุที่พระเจ้าอังวะนี้แต่งทูตมานะครับแล้วก็เอาความข้อที่ว่าจะมาขอบพระคุณขึ้นมากล่าวพอที่จะกลบเกลื่อนไม่ให้ปรากฏความประสงค์แพร่หลายเท่านั้น โดยมอญก็เป็นขบฏต่อพม่าครั้งนี้ก็ใหญ่หลวงยิ่งกว่าที่ได้เคยปรากฏมาแต่ก่อน เพราะว่าเป็นเวลาที่พม่านั้นมีกำลังน้อยครับและก็ต้อง สู้รบกับพวกกระแส อยู่อีกทางหนึ่งด้วยเพียงแต่โดยลำพังนี่นะครับมอญพม่าก็เต็มสู้อยู่แล้วครับ ถ้าไทยไปช่วยมอญเขาด้วยก็เห็นว่าคงจะเสียเมืองพม่า พม่าก็จึงพยายามหน่วงเหนี่ยวไทยไม่ให้ไป เข้ากับมอญนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นกุศโลบายที่ สำคัญทีเดียวนะครับ เหตุอันเป็นที่หวังของพระเจ้าอังวะที่จะให้ไทยช่วยพม่าหรือที่จะไม่ให้ไทยไปเข้าข้างมอญนั้น พิจารณาดูก็เห็นจะมีที่อ้างแต่ว่ามอญเข้ามาในเมืองไทยมาก ถ้าพวกมอญทางโน้นเป็นใหญ่ได้สำเร็จดังประสงค์เนี่ย มอญในเมืองไทยก็คงจะกำเริบขึ้นตามกัน ถ้ามิไป ชักโยงเอามอญทางโน้นเข้ามาช่วยคิดร้ายต่อไทยก็คงจะพากันอพยพกลับไปบ้านเมืองไม่ยอมอยู่เป็นข้าของไทย คงอยู่ในที่ไม่เป็นประโยชน์แก่ไทยทั้งสองสถานบางทีพระเจ้าอังวะก็จะยอมสัญญาว่าจะแบ่งปันหัวเมืองมอญให้แก่ไทย เพื่อทดแทนการที่จะช่วยเหลืออย่างไรอีกบ้างก็อาจจะเป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องราวก็น่าสนใจทีเดียวนะครับทุกท่านฟังครับเอาละครับช่วงนี้ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับเราคงต้องไป เบรกสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาผมก็จะมาเล่าต่อนะครับตอนนี้ขอพักสักครู่ครับ
ลุกขึ้นเถิดพี่น้องไทย อย่าให้ชีวิตสูญเปล่า
เราอยู่ร่มเย็นเป็นสุขมาจนถึงวันนี้ เพราะบรรพบุรุษเสียสละแลกเลือดเนื้อเพื่อความเป็นไทย เราควรตระหนัก กว่าจะมาเป็นไทย
ช่วงที่สองซึ่งเป็นช่วงสุดท้ายนะครับของ รายการกว่าจะมาเป็นไทยนะครับซึ่งวันนี้ก็ประจำวันอาทิตย์ที่สี่มกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ท่านผู้ฟังอยู่กับผมธีรพัฒน์ tserirangsan ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับตอนนี้ก็ สิบเก้านาฬิกา สี่สิบเจ็ดนาทีนะครับก็มาฟังเรื่องราวกันต่อนะครับท่านผู้ฟังว่า ความจริงถ้า คิดกันดูให้ดีนะครับท่านผู้ฟังครับการที่สมิงทอเนี่ย ถ้าไม่ได้ตั้งตัวเป็นพระเจ้าหงสาวดีแล้วมาตีเสมอพระพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนี่นะครับถึงขนาดที่จะขอราชธิดาไปอภิเษกเป็นมเหสีเนี่ย ความจริงแล้วไทยก็น่าจะเข้ากับพวกมอญนะครับท่านผู้ฟัง หรือไม่ก็คือไม่ไม่ยอมเข้ากับพม่าแน่นะครับถ้ายิ่งเป็นในแผ่นดินสมเด็จพระนเรศวรหรือแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ด้วยแล้วเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าก็คงจะช่วยมอญรบพม่าเป็นแน่ แล้วก็คงจะได้เมืองพม่าในคราวนั้นเองนะครับแต่การที่สมิงทอเนี่ยมาตั้งตัวเป็นพระเจ้าหงสาวดี ก็เป็นข้อขัดขวางเหมือนกับตัดหนทางเสียมิให้ไทยช่วย เพราะเหตุที่สมิงทอเนี่ยตั้งตัวตีเสมอไม่อ่อนน้อมนะครับ แต่ฝ่ายข้างพม่ากลับมาวิงวอนอ่อนโยนไม่ทนงศักดิ์เหมือนแต่ก่อน พระเจ้าบรมโกศจึงทรงรับทางไมตรีของพม่า แล้วแต่งให้พญายมราชเป็นราชทูตพระธนบุรีเป็นอุปทูต พระสุธรรมไมตรีเป็นตรีทูตเชิญพระราชสาร และเครื่องราชบรรณาการไปเจริญทางพระราชไมตรีนี่ตอบแทนพระเจ้าอังวะนะครับ พอปรากฏว่าไทยกับทูตพม่าเนี่ยไปด้วยกันเนี่ย กิตติศัพท์ก็เลื่องลือแพร่หลายว่าไทยจะให้กองทัพไปช่วยพม่านี่นะครับ ครั้นทูตไทยไปถึงเมืองอังวะเมื่อปีขานพุทธศักราช สองพันสองร้อยแปดสิบเก้า เนี่ย พระเจ้าอังวะก็ทรงปิติโสมนัสครับให้รับรองเลี้ยงดูเป็นเกียรติยศ ทูตานุทูตเฝ้าแล้วก็ทูลลากลับมา แต่พญายมราชราชทูตกับกับพระธนบุรีอุปทูตนี่นะครับก็ป่วยครับเกิดไปป่วยถึงแก่อนิจกรรมเสียกลางทางทั้งสองคน ก็กลับมาถึงกรุงศรีอยุธยาแต่พระสุธรรมไมตรีตรีทูตคนเดียวครับ เรื่องราวที่ไทยเป็นไมตรีกับพม่าก็เป็นยุติแต่เพียงนี้ตอนหนึ่งนะครับ คราวนี้ฝ่ายพวกมอญที่ตั้งตัวเป็นอิสระเนี่ย เมื่อรวบรวมกำลังลี้พลได้มากแล้วนี่นะครับสมิงทอ กับพญาทละเนี่ยก็เลยยกกองทัพขึ้นไปตีเมืองพม่าเลยครับ ขึ้นไปได้จนถึงชานเมืองอังวะนี่นะครับก็ประจวบเวลาที่ เมื่อทูตไทยไปถึงพอดีครับสมิงทอได้ข่าวว่ากองทัพไทยจะไปช่วยพม่าเนี่ย ก็ไม่แน่ใจก็เลยถอยทัพกลับลงมา ต่อมาก็มีเหตุเกิดขึ้นในครอบครัวครัวเรือนของสมิงทอนะครับก็ด้วย นางมเหสีเดิมเนี่ยนะครับซึ่งเป็นธิดาของพญาทละเนี่ย ก็หึงหวงกับนางสะอิ่งทิพย์ธิดาของพญาเชียงใหม่ สมิงทอก็ไปเข้ากับนางมเหสีใหม่ครับ พญาทละเคืองสมิงทอว่าไม่คิดถึงบุญคุณ จึงเอาใจออกห่างนะครับแกล้งทำกิตติศัพท์ให้เลื่องลือว่ามีช้างเผือก ปรากฏขึ้นในแขวงเมืองสโตงครับ แล้วก็แกล้งยกยอสมิงทอให้เกิดมานะไปเที่ยวตามช้างเผือกอยู่ในป่าช้านะครับในในในป่านี่นะครับ จนพวกขุนนางในเมืองหงสาวดีเนี่ยเห็นว่าสมิงทอไม่เอาใจใส่ในราชการบ้านเมืองครับ ก็เลยเสื่อมคลายความนิยมลงไป ส่วนพวกไพร่พลที่ถูกกะเกณฑ์ไปได้ความเดือดร้อนก็พากันเอาใจออกห่างจากสมิงทอ พญาทละจึงเกลี้ยกล่อม หาพรรคพวกได้เป็นอันมาก พอได้ทีนะครับมีโอกาสก็ชิงได้ราชสมบัติเมืองหงสาวดี ฝ่ายสมิงทอเองก็เหลือพรรคพวกน้อยครับสู้พญาทละไม่ได้ ก็พานางสอิ่งทิพย์นี่หนีไปยังเมืองเชียงใหม่นะครับหวังว่าคงจะไปหาพ่อตามั้งครับจะไปขอกำลัง กลับมาตีเมืองหงสาวดีคืนแต่ว่า พญาเชียงใหม่เนี่ยนะครับก็เกณฑ์กำลังเนี่ยให้ตามประสงค์ครับสมิงทอก็จึงให้นางสอิ่งทิพย์เนี่ยอยู่ที่เมืองเชียงใหม่ แล้วตนเองก็คุมกองทัพกลับลงมาตีเมืองหงสาวดีแต่ว่า ก็ไปเสียทีพ่ายแพ้พญาทละอีก สมิงทอจะกลับไปเมืองเชียงใหม่ก็คิดละอายพ่อตาครับ ก็จึงตรงมายังกรุงศรีอยุธยานี่หมายจะมาทูลขอกองทัพไทยไปช่วยตีเมืองหงสาวดีครับ คราวนี้สมิงทอก็คงมาทำท่าเย่อหยิ่งอย่างใดอย่างหนึ่งนี่นะครับพระเจ้าบรมโกศเนี่ยก็ทรงขัดเคืองสมิงทอ ที่บังอาจนะครับบังอาจมาตีเสมอก็แต่ก่อนนี้ก็ บังอาจเอื้อมมาตีเสมออยู่แล้วถึงขนาดจะมาขอพระราชธิดาของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนะครับไปเป็นมเหสีนี่ก็ครั้งหนึ่งแล้ว พอลงมาจะมาขอกองทัพไทยไปช่วยนี่ก็เช่นเดียวกันก็ทำตัวเย่อหยิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศก็ ก็โกรธนะฮะโกรธขัดเคืองสมิงทอเนี่ยก็ จึงให้รับสั่งเนี่ยนะครับให้ต่อตัวไปจำขังเอาไว้นะครับ ฝ่ายพญาทลานี่นะครับเมื่อชิงได้เมืองหงสาวดีแล้วเนี่ย ก็เลยตั้งตัวเป็นพญาหงสาวดีแล้วก็ตั้งน้องชายคนโตนะครับน้องชายคนรองลงไปนี่นะครับ เป็นอุปราชา แล้วก็ตั้งน้องคนเล็กเนี่ยนะครับเรียกว่าเป็นเป็นที่ตระปั้นครับ ครั้นทราบว่าสมิงทอหนีมาอยู่ในกรุงศรีอยุธยาเกรงว่าจะมาทูลขอกองทัพไทยออกไปช่วยเนี่ย ก็เลยมีสุภอักษรเข้ามาทูลพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเนี่ยนะครับกล่าวโทษสมิงทอว่า เป็นคนอกตัญญูนะครับแล้วก็เป็นมีเชื้อชาติเลวทราม เป็นแต่เที่ยวหลอกลวงผู้อื่นไม่สมควรจะชุบเลี้ยงทำนุบำรุงเนี่ยนะครับขอให้ประหารชีวิตเสียเลยนะครับ พระเจ้าบรมโกศได้ทรงทราบสุภอักษรเห็นจะคลายทรงขัดเคืองมอญ ด้วยพญาหงสาวดีเนี่ยก็วางกิริยาอ่อนน้อมไม่ตีเสมอเหมือนกับสมิงทอ แต่ทรงพระราชดำริว่าสมิงทอก็ไม่ได้เป็นข้าศึกศัตรูกับกรุงศรีอยุธยา จะประหารชีวิตเสียก็หาควรไม่ ครั้นจะเอาไว้ในกรุงศรีอยุธยาก็จะเป็นเครื่องรำคาญ อยู่ไม่รู้แล้วนี่นะครับ จึงโปรดให้เอาตัวสมิงทอเนี่ย ส่งลงเรือสำเภาไปปล่อยเสียต่างประเทศเลยนะครับ สำเภาก็พาไปปล่อยที่เมืองจีนนะครับสมิงทอ ขนาดที่หนีหมายถึงถูกในประเทศนะครับถูกเรือพาไปถึงเมืองจีนแล้วก็ยังไม่วายพยายามกลับมาที่เมืองเชียงใหม่ได้อีกนะครับแล้วก็เลยอยู่ที่เมืองเชียงใหม่ต่อมานะครับ คราวนี้เมื่อพญาหงสาวดี ก็คือพญาทละเดิมนี่นะครับท่านผู้ฟัง ก็มีสุภอักษรมาถวายพระเจ้าบรมโกศ ด้วยเรื่องสมิงทอดังที่ได้เล่ามานี้นะครับท่านผู้ฟัง ก็จะได้โปรดให้มีสุภอักษรเสนาบดีกรุงศรีอยุธยาตอบไปว่ากระไรก็หาปรากฏไม่ครับ แต่เมื่อพญาหงสาวดีทราบว่าพระเจ้าบรมโกศมีรับสั่งให้เนรเทศสมิงทอไปเสียต่างประเทศแล้ว เห็นว่าไทยก็ไม่ได้เป็นศัตรูก็สิ้นห่วงนะครับจึงให้เกณฑ์กองทัพไปตีเมืองพม่าโดยให้ตระปั้นนะครับก็คือน้องชายคนเล็กเนี่ย คุมทัพบกจำนวน สองหมื่น คน นะครับ ตัวอุปราชาก็น้องชายคนรองไปนี่นะครับ คุมกองทัพเรือจำนวนพลอีก สองหมื่น คนเนี่ยนะครับยกขึ้นไปพร้อมกัน เมื่อปลายปีมะเมียครับพุทธศักราช สองพันสองร้อยเก้าสิบสาม พม่าก็ต่อสู้ต้านทานกำลังมอญไม่ไหวครับก็ถอยหนีขึ้นไปโดยลำดับ จนกองทัพมอญเข้าไปตั้งล้อมเมืองอังวะไว้ พม่าก็สู้รบอยู่จนสิ้นเสบียงอาหารก็เลยเสียเมืองอังวะแก่มอญเมื่อเดือนห้าขึ้นหกค่ำปีมะแม่ครับพุทธศักราช สองพันสองร้อยเก้าสิบสี่ อุปราชาจึงให้ตระปั้นเนี่ยนะครับคุมกองทัพมีจำนวนพล หนึ่งหมื่นห้าพัน คนเนี่ย ตั้งอยู่ที่เมืองอังวะครับเพื่อจะได้ปราบปรามหัวเมืองพม่าและไทยใหญ่ ที่ยังไม่ได้มาอ่อนน้อมต่อไปนะครับ ส่วนตัวอุปราชาเองก็ยังไม่ไว้ใจไทยครับเกรงว่าจะยกกองทัพออกไปช่วยพม่า จึงถอยทัพกลับลงมาที่เมืองหงสาวดี แล้วก็นำตัวพระเจ้าอังวะกับเจ้านายในราชวงศ์พม่าซึ่งจับได้ที่เมืองอังวะนี่นะครับ ลงมาที่เมืองหงสาวดีด้วยจนสิ้นจนสิ้นทั้งหมดทุกคนนี่นะครับเมืองอังวะและหัวเมืองมอญที่อยู่ใกล้เคียงก็ตกอยู่ในอำนาจมอญในครั้งกระนั้นนะครับท่านผู้ฟัง อันนี้ไม่ธรรมดานะครับท่านผู้ฟังในอดีตเนี่ย พม่าเองก็เสียเมืองให้มอญมาแล้วนี่นะครับแล้วก็ในปี สองพันสองร้อยเก้าสิบสี่ ถ้าจะพูดไปแล้ว ในประวัติศาสตร์ พม่ากับมอญก็รบพุ่งกันไปส่วนใหญ่พม่าก็จะเป็นฝ่ายชนะนะครับท่านผู้ฟังแต่มาครั้งนี้เนี่ย มอญโดยพญาหงสาวดีหรือพญาทราเดิมนั้นสามารถที่จะยกไปตีเมืองอังวะได้สำเร็จนะครับอันนี้ก็ถือว่า มอญนี้ไม่น่าจะเสียชาตินะครับผู้ฟังปัจจุบันนี้มอญก็ไม่มีเรียกกันว่าไม่มีอาณาเขตไม่มีชาติของตนเองแต่เมื่อก่อนนี้ก็สามารถขึ้นไปตีพม่าให้ตกมาเป็น เป็นเมืองขึ้นของตัวเองได้นะครับฉะนั้น เมื่อเสียเมืองอังวะแก่มอญแล้วเนี่ยครับ ก็มีชาวพม่าคนหนึ่งครับเป็นพรานครับ ชื่อเดิมก็คือมังอองใจยะครับ ได้เป็นกำนันบ้าน มุตมุตมุตโชโบครับท่านผู้ฟังมุตโชโบเนี่ย หรือว่ามังอองใจยะนี่นะครับท่านผู้ฟังคำว่าอองมันภาษาพม่านี่ก็แปลว่าชนะ คำว่าใจยะนั้นก็คือคล้ายๆคำว่าชัยยะภาษาบาลีนี่นะครับ บ้านมุตมุตโชโบก็แปลว่าบ้านนายพรานครับก็อยู่ ฟากตะวันตกของแม่น้ำอิราวดีก็ห่างจากเมืองอังวะไปประมาณ สองพัน เส้นเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าบ้านชเวโบครับ เพราะฉะนั้นมังอองใจยะนี่เมื่อมาเป็นกำนันที่บ้านมุตมุตโชโบเนี่ยนะครับก็ไม่ยอมอ่อนน้อมต่อมอญครับ ครั้นพวกพวกมอญที่รักษาเมืองอังวะเนี่ย ก็ออกไปตั้งกองเก็บสวยเนี่ยแล้วก็สั่งให้มังอองใจยะเนี่ยให้ต้อนราษฎรบ้าน มุตโชโบมาเสียสวยตามประเพณี มังอองใจยะก็รวบรวมสมัครพรรคพวกได้ประมาณสี่สิบคนเองนะครับยกมาปล้นกองมอญที่ไปเก็บสวยเนี่ย แล้วก็ฆ่าพวกมอญตายหมดทั้งกองทีเดียวครับ ไอ้ตอนแรกนั้นมอญก็สำคัญว่าเป็นพวกกองโจรมาปล้นเงินสวย ตัวนายกองก็จึงเรียกผู้คนพากันยกออกไปหมายจะไปจับมังอองใจยะก็ต่อสู้ฆ่าฟันพวกมอญล้มตายแตกหนีมาอีก ความก็ทราบถึงตราปั้นซึ่งรักษาเมืองอังวะเห็นเป็นการใหญ่ครับจึงให้ ยกกองทัพออกไปเลยนะครับ แต่ทางพม่าเนี่ยครับเมื่อเห็นว่ามังอองใจยะนี่องอาจกล้าหาญ ก็เลยพากันมาเข้าเป็นพรรคพวกมากขึ้นก็ช่วยกันต่อสู้ตีกองทัพมอญแตกพ่ายไปอีก นะครับ พวกพม่าก็เกิดเชื่อถือว่ามังอองใจยะเนี่ย น่าจะเป็นผู้มีบุญนะครับมากอบกู้บ้านเมืองได้ กิตติศัพท์ก็รู้ไปถึงไหนพวกพม่าก็ยิ่งพากันมาเข้าด้วยมากเป็นจำนวนกลายเป็นหลายหมื่นคนนะครับท่านผู้ฟัง มังอองใจยะก็จึงให้สร้างเมืองเป็นที่มั่นขึ้นที่บ้านมุตโชบนเองครับขนานนามว่าเมืองรัตนสิงห์ครับ แล้วก็ตั้งตัวเป็นใหญ่ครับ ใช้นามว่าพระเจ้าอารองมินตยาคยี แต่คนทั้งหลายเรียกว่าพระเจ้าอารองพญาครับแปลว่าพระโพธิสัตว์ ตั้งซ่องสุมรีพลอยู่ที่เมืองรัตนสิงห์นั้นนี่ถือว่า เป็น ผู้ซึ่ง มีบุญนะครับมีความกล้าหาญนี่ท่านผู้ฟังในประวัติศาสตร์ก็จะเห็นได้ว่า ความจริงก็เป็นชาวบ้านธรรมดานี่นะครับแต่ว่า มีความกล้าหาญนะครับ จนกระทั่งผู้คนเคารพนับถือก็มาเข้าเป็นพวกนะครับ พอ พระเจ้าอลองพญานี่เห็นว่ากำลังพอจะทำสงครามบุกรุกพวกมอญได้เนี่ย พระเจ้าอลองพญาก็เลยให้มังระราชบุตรที่สองเนี่ยคุมกองทัพมาตีเมืองอังวะครับ เวลานั้นกำลังที่รักษาเมืองก็อ่อนแอลงด้วยพญาหงสาวดีก็แบ่งกองทัพนะครับแบ่งกองทัพถอนลงมาจำนวนมากทีเดียวเพราะฉะนั้น ผลการต่อสู้จะเป็นประการใดนะครับเสียดายครับท่านผู้ฟังเวลาของ รายการกว่าจะมาเป็นไทย ในวันนี้ก็เวลาหมดลงแล้วนะครับ เอ่อก็พบกับรายการนี้ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบถึง ยี่สิบนาฬิกานะครับสำหรับวันนี้ผมศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธีรพัฒน์ tserirangsan ต้องขอกราบลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
พบกับรายการกว่าจะมาเป็นไทย โดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธีรพัฒน์ tserirangsan ได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาทาง FM เก้าสิบเจ็ด MHz
สถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ MHz